สวัสดีครับผมชื่อพี่tiwนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นผู้คุมนะครับไม่ใช่ผู้คุมวิญญาณธรรมดาครับ ตาที่แล้วผมโดนสองจอเล่นงานใช่ไหม เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโหวตพี่ บอกไว้เลยเห็นเขาเล่นสองจอแต่เขาเล่นจอเดียวเขาโวย นายกเก็บสิบโหวตเร็วขนาดนั้นเลยเหรอฮัลโหล นายกอะไรเก็บสิบโหวตเร็วจังแม่งแม่งเพื่อนใส่ร้ายเราเพอะ ใส่ร้าย ประเทศไทยเปล่าวะ
โอ้ฟัน
เฉเลย
มีการสอดแนมที่ต้องทำ
เราเคยพูดกันหรือ
มีการสอดแนมที่ต้องทำ ผู้คุมลูกเสือ โอ้โหมีแบ็ค โดดเล่นๆ เอาน้ำเงินไปเลยผมดูกล้องไร้สายผมเป็นรปภ เอาน้ำเงินไปเลยผมดูกล้องไร้สายอันน้ำเงินค่ะน้ำเงินเป็นฆาตกร ผมเป็นไอ้นั่นผมเป็นรปภนะ โหวตน้ำเงิน น้ำเงินนะ
สีส้มอ่ะมันปาดสีน้ำตาลไอ้ตรงห้องรูดบัตรอ่ะเราดูกล้องวงจรปิดอยู่
เดี๋ยวมีคนก็ปลดผมแล้วนิ่งนะคะ ข่าวก็ปลดผม
เป็นรปภ โหวตน้ำเงินผมเป็นรปภ
รปภบ้านมึงดิกูให้รปภ บอกให้นะว่า เติมเราเห็น แดงแดงอยู่กับศพสีอะไรวะ สีน้ำตาลใช่ไหมแดงเราเห็น ว่าแดงอยู่กับศพสีน้ำตาลเพราะเราเป็นรปภ
มีแบ็คแจ็ค มีแบ็คแจ็ค
เราเห็นแดงยืนอยู่
มีแบ็คแจ็คนะ มีแบ็คแจ็ค
ว่า พอมาเจอศพสีน้ำตาลที่หน้าห้องรูดบัตร
หัวน้ำเงินไปเลยหัวน้ำเงินไปเลยหัวน้ำเงินหัวน้ำเงิน
ได้ยินเสียง แล้วก็มีคนกด
รปภ
ก็
ไปรปภ
ส้มอะชัดเจนแน่แต่ขาวกับ
ดูกล้องไร้สายอยู่
ม่วงไม่รู้อะไรงั้นเอาส้มไปก่อน
เอาน้ำเงินก่อนเอาน้ำเงินก่อนเพราะว่าผมดูกล้องไร้สายอยู่อ่ะ นั่นไงแบ็คแจ็คเดาผิดเอา
อ้าว
ผมเป็นผู้คุมนะผมเป็นลูกเสือผมเป็นลูกเสือเอาเอาน้ำเงินไปผมเป็นลูกเสือ
ใครเถียงกูไหม ไง
โอเคเอาน้ำเงินไปส้มแบ็คแจ็คมันเดาผิดโอเคเอาน้ำเงินไปเอาน้ำเงินไป น้ำเงินมันมันเป็นผู้คุมวิญญาณแต่เราเป็นลูกเสือ
ฟองเป็นทหารผ่านศึกไอ้ขาวเหี้ยเออ
เอาเอาเอาน้ำเงินไปผมเป็นลูกเสือ อย่ามาเถียงครับผมเป็นลูกเสือ
โอ้โหเสียทะลุ
เออแบ็คแจ็คเดาผิดว่ะห่ำเอ้ย
ไม่มันสับสนไง
จบแล้วบอกแล้วน้ำเงินโห แม่งคลาดสายตาผู้คุมไม่ได้ ฆ่าต่อหน้าต่อตาเลย
เจอกันตาหน้า
ทำเป็นดูกล้องไร้สายอ่ะ แบ็คแจ็คเดาผิดนะจ๊ะ เออสมน้ำหน้า
ตามที่ผมสังเกตเลย
ก็เลยสามเรื่อง
ตามที่ผมสังเกตเลยเออเก่งอ่ะ ส้มแบ็คแจ็คเดาผิดอ่ะห่ำเอ้ยไม่โง่ เป็นรปภตัวปลอม บอกให้ใครเป็นรปภตัวจริงเจ้าหญิงสวยยังหากเอ้า โคตรปั่นเลยอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ